สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะ ในช่วงครึ่งแรกของเดือนตุลาคมนะคะ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ว่าก่อนอื่นก็ย้ำกันเหมือนเดิมนะว่านี่คือการดูดวงแบบทั่วไปนะคะไม่ใช่ดวงส่วนตัวอยากดูดวงส่วนตัว add Line มาได้ แต่คลิปนี้เป็นดวงรวมเป็น general reading นะคะ รับชมไว้เพื่อเป็น guideline นะ มันอาจจะยังไม่ตรงกับเราเนาะพลังงานอาจจะยังไม่ตรงกับเราในรอบนี้ หรือเรื่องราวระหว่างเรากับเขาสลับกันเกิดขึ้นได้นะคะ ขอเริ่มต้นที่คนโสดนะ ชาวเมถุน คนโสดชาวเมถุนค่ะ เป็นยังไงบ้างชีวิตพวกคุณในช่วงนี้ กำลังจะ Lucky in Love หรือเปล่า หรือว่ากำลังจะ Lucky in Game จะโชคดีในด้านไหน ขอดูหน่อยค่ะ คุณเป็นคนแบบ คุณเป็นคนที่เถนตรงอะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเองมากๆ คิดยังไงพูดอย่างนั้น รู้สึกยังไงพูดอย่างนั้น แล้ว ในหลายๆครั้งอะ กลายเป็นว่าการกระทำของเราอะมันทำให้เกิดปัญหา เพราะว่าบางทีเราตรงเกินไป คำพูดของเรามันจะไปทำร้ายจิตใจคนอื่น หรือว่ามันรู้สึกว่าคนอื่นเขารู้สึกว่าเราอะ เผด็จการหรือ ไม่ฟังใครหรือแบบไม่ไว้หน้าใครแบบนี้ค่ะ แล้วด้วยความที่เราเป็นคนแบบนี้ มันทำให้เวลาที่มีใครสักคนหนึ่งเขาสนใจเราหรือว่าเขาชอบเราอ่ะ เขาจะไม่กล้าที่จะเข้าหาเรา เพราะว่าเขากลัวว่าถ้าเราไม่ชอบเขาหรือเราไม่ถูกใจเขาอะเราจะว่าเขาแรงๆอย่างเงี้ย เขาก็เลยคนเหล่านั้นก็เลยกลัวนะคะ ก็เลยกลัว แล้วเราลักษณะของเราคือเป็นคนเก่ง เป็นคนแบบ เป็นคนมั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่สู้งาน เรียนดี หรือว่าแบบ รักการแข่งขันน่ะ ชอบเอาชนะ ไม่ใช่ว่าเอาชนะแบบไม่ดีนะ แต่หมายถึงว่าเวลามีปัญหามาเราสู้เราไฟมัน เพราะฉะนั้นด้วยภาพลักษณ์ของเราที่เป็นแบบนี้ค่ะ มันก็เลยทำให้คนอื่นเนี่ยเขาไม่กล้าที่จะเข้าหาเราอะเนาะ ขอดูหน่อยว่าแล้วจะเป็นยังไงอีก เร็วๆนี้จะมีคนเข้ามา อาจจะเป็นคนไกล เป็นคนต่างแดน เป็นคนต่างถิ่น เป็นคนที่ มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อายุรุ่นราวคราวเดียวกันเลย นะคะ ไม่ได้แก่กว่ามากอะ ไม่ได้แก่กว่ามาก หรือไม่ได้เด็กกว่ามาก อายุใกล้ๆกันนะคะ เป็นคนที่สนุกสนาน คุยเก่ง แล้วก็เป็นคนที่ มีอารมณ์ขัน เป็นคน เขาปรับตัวได้กับทุกสถานการณ์อะ ปรับตัวได้กับทุกคน แต่ว่ายังคงเป็นแค่คนคุยอยู่นะ ยังคงเป็นแค่คนคุยก่อน ยังไม่ใช่ว่าเข้ามาเพื่อที่จะเป็นรักแท้หรืออะไร ไพ่ยังไม่ได้บอกถึงขนาดนั้น แต่ไพ่บอกว่าเดี๋ยวอีกไม่นานเนี้ยคุณจะเจอคนคุยที่เป็นคนต่างชาติ เป็นคนต่างถิ่น จะมีคนเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะ สิ้นปีนี้ก็อาจจะไม่ได้เหงาเนาะ อาจจะมีคนที่มาคุยให้เราได้กุ๊กกิ๊กหัวใจนะคะ เพราะฉะนั้นก็แต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันอาจจะยังเป็นความสัมพันธ์ที่ ต้องใช้เวลาในการพิสูจน์นะ ต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ ต้องใช้เวลาในการศึกษาดูใจ อย่าจับผิดกันจนเกินไปค่ะ อย่ามองเขาในแง่ร้ายจนเกินไปว่า เฮ้ย เข้ามานี่มาหลอกหรือเปล่า เข้ามานี่เจตนาดีหรือเปล่า มิจฉาชีพหรือเปล่า นะคะ ถ้าคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้ว เป็นคนฉลาดอยู่แล้ว คุณไม่ต้องกลัวหรอก ถ้าเขาตุกติกขึ้นมา คุณมองออกอยู่แล้ว แต่ว่าก่อนที่จะคุยเนี่ย ขอให้เริ่มต้นคุยด้วยความรู้สึกว่าอยากจะมีมิตรภาพที่ดี อยากจะมีเพื่อนที่ดี อย่างน้อยได้แลกเปลี่ยนกันเรื่องของวัฒนธรรม ความเป็นอยู่ภาษา หรือว่า อีสานเป็นยังไงบ้างเนี่ย เราอยู่ใต้เราเป็นแบบนี้ ภาคเหนือเป็นอย่างนี้ ตะวันออกเป็นอะไรแบบนี้ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นความสัมพันธ์ในแบบที่ไพ่บอกว่าบางทีเราอย่าใช้ ตรรกะ ที่ ยังไงอะเราอย่าเอาความรู้สึกของเราไปตัดสินเขาอะจนเกินไปนะคะ มาถึงคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุน ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นยังไงบ้างคะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แอนว่า มันเป็นความสัมพันธ์ในแบบที่ ต่างคนต่างรู้ทันกันน่ะ พูดว่ายังไงดีอะคือ คุณกับเขาอะไม่มีใครด้อยกว่าใครเลย ไม่ใช่คู่ที่แตกต่างแบบโอ๊ยเขาช่างสูงส่งเหลือเกินผมดูต้อยต่ำเธอช่างดูดีเหลือเกินฉันไม่คู่ควรไม่ใช่คุณมีดีในแบบของคุณในขณะที่เขามีดีในแบบของเขาอะค่ะไม่มีใครด้อยกว่าใครเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้มันเลยเป็นความสัมพันธ์ในแบบที่ ไม่มีใครรู้สึก เป็นตัวเลือกของใคร ไม่มีใครรู้สึกว่าต้องเป็นฝ่ายง้อใครทีนี้มันก็จะมีปัญหาเหมือนกันว่าต่างคนต่างแบบ ไม่ง้อกันอะ ไม่แคร์กันหรือว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเธอต้องปรับตัวเข้าหาฉันสิทำไมฉันต้องเป็นฝ่ายปรับตัวเข้าหาเธอนี่คือปัญหาของคู่นี้นะ ขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อเราหน่อยค่ะ นั่นแหละ ถึงบอกว่ามันจะเป็นปัญหาในเรื่องของอีโก้อะ5ดาบนะคะ5ดาบ3ไม้2ดาบแล้วก็คิงเหรียญคือเวลามีปัญหาขึ้นมาเวลาไม่พอใจกันขึ้นมารับบทนางนิ่งรับบทนายนิ่งนิ่งไม่ทำไม่ง้อเธอจะต้องมาง้อฉัน คุณน่ะต้องมาง้อฉันคุณน่ะผิดฉันไม่ได้ผิด ฉันทำแบบนี้เพราะว่าอย่างนั้นอย่างนี้คือมีเหตุผล support ตัวเองอีโก้ของเราจะค่อนข้างเยอะอะค่ะอีโก้เขาก็เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นกลายเป็นว่าทั้งคู่เชื่อมั่นในตัวเองมากๆนะคะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างไม่มีใครน้อยหน้ากว่าใครอะทีนี้มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นไปในแบบที่ถ้าคบกันแล้วจะมีปัญหาในเรื่องของนิสัยบางอย่างที่มันจะไปกันได้ค่อนข้างยากเพราะอะไรเหมือนกันเกินไปปัญหาของคู่นี้คือคุณเหมือนกันเกินไปนะคะเธอมีเงินฉันก็มีเงินอย่างเงี้ยเธอการศึกษาดีฉันก็การศึกษาดีเธอทำงานเลี้ยงตัวเองได้ฉันก็เลี้ยงตัวเองได้ ประมาณนี้นี่คืออารมณ์ของคู่นี้เพราะฉะนั้นนะคะปัญหาของคู่นี้เนี่ยไพ่บอกว่าอาจจะต้องหาตรงกลางเนาะอาจจะต้องหาตรงกลาง judgment อาจจะหมายถึงการพิจารณาความเป็นตัวเราพฤติกรรมของตัวเรานิสัยของตัวเรานะคะว่าถ้าอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อเนี่ยบางทีเราอาจจะต้อง รู้แต่แกล้งทำเป็นไม่รู้อะ เราจะไม่แบบ ทันเขาไปหมดดักเขาไปหมดกดดันเขาทุกอย่างอะไรแบบนี้ค่ะบางทีก็ให้เขาได้แสดงความสามารถของเขาบ้างถึงแม้ว่าเราจะทำได้แต่ก็ให้เขาได้โชว์ความเป็นเขาบ้างได้หรือบางทีเวลาคุยกันเราพูดอยู่ฝ่ายเดียวเลยเขาไม่ได้พูดเลยเขาไม่ได้แสดงความคิดเห็นเลยอย่างเงี้ยเราคิดให้เสร็จสรรพแบบเนี้ยนะคะมันก็จะเป็นความสัมพันธ์ในแบบที่น่าเบื่อหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ในแบบที่เขาก็จะกลัวหรือเราก็จะกลัวว่าเฮ้ยต่อไปแล้วมาบงการชีวิตเราหรือเปล่านี่ขนาดยังไม่ใช่แฟนยังขนาดนี้เลยแบบเนี้ยนะคะ มาถึงคนมีคู่นะ คนมีคู่ชาวเมถุนค่ะ เป็นยังไงบ้างความรักความสัมพันธ์ คนมีคู่ชาวเมถุนระวัง ปัญหาเก่าๆ เรื่องเก่าๆ มันจะกลับมาวุ่นวาย แล้วมันเป็นการกลับมาเพราะว่า เหมือนกับว่า พูดไม่จบอะ อาจจะเป็นเขาก็ได้ถ้า energy สลับกันคือขุดเรื่องเก่ามาด่าเราไม่จบอะ เวลาเกิดปัญหานี้ทีไรก็จะแบบ เนี่ยเพราะครั้งที่แล้วอะเธอทำแบบเนี้ยเพราะคราวก่อนคุณเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณเนี้ยคือขุด พอมีอะไรก็โยงกลับไปโยงกลับไปโยงกลับไป แล้วมันกลายเป็นว่ามันไม่มีความสุขอะมันเครียดทั้งที่ความสัมพันธ์มันควรจะมีความสุขกว่านี้ อย่างเช่น ถ้าเขาอาจจะเคยนอกใจเราครั้งหนึ่งเนาะสมมติ แล้วเราก็จะระแวงเขาอยู่ตลอดเวลา เวลาเขาทำอะไรขึ้นมาเราก็จะแบบเนี่ยก็เธอเป็นอย่างนี้อีกแล้วนะ เนี่ยคุณเป็นอย่างนี้อีกแล้วนะ อย่างเงี้ยค่ะ ทั้งที่ความจริงเขาไม่ได้คิดจะทำอีกแล้วนะ เขาเข็ดแล้วตั้งแต่รอบที่แล้ว แต่ว่าเราขุดเขามาด่าไม่จบหรือเขาขุดเรามาด่าไม่หยุดสักทีอะแล้วมันกลายเป็นว่าเราก็กลัว เวลาจะทำอะไรไม่มั่นใจไปเลย เดี๋ยวอุ้ยทำแบบนี้ดีไหมวะ เดี๋ยวทำแล้วเขาจะระแวง เอ้ยทำแบบนั้นกลายเป็นอยู่ด้วยกันแบบ เป็นความรู้สึกในแบบที่แบบ ความสัมพันธ์มันเลยไม่มั่นคง ทั้งเราระแวงเขาเขาระแวงเราแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีอะไรที่มันจบแล้วนะ เราเดินหน้าดีกว่านะคะ อย่าไปฟื้นฝอยหาตะเข็บเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นนะคะ คิดจะเริ่มต้นใหม่ก้าวไปข้างหน้า ก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับโลกใบใหม่นะคะ โลกใบใหม่ที่ต่างคนต่างได้เรียนรู้นะคะ ต่างได้รับรู้แล้วถึงบทเรียนนั้นนะคะ อะไรที่มัน ถ้าตั้งใจจะให้อภัยเขาแล้ว ถ้าตั้งใจจะเริ่มใหม่ด้วยกันแล้ว หรือถ้าตั้งใจจะให้โอกาสเขาแก้ตัวหรือปรับปรุงตัวแล้วนะคะ ก็อย่าพูดหรืออย่าทำอะไรที่เขารู้สึกว่าเชื่อเฉือนเขาเหลือเกินคำพูดเนี่ยขุดมาด่าไม่จบไม่สิ้นจนเขาดูไม่มีค่าเลย จนเขาลังเลแล้วว่าเฮ้ยตกลงความพยายามที่ผ่านมาของเรามันไม่มีค่าเลยเหรอวะมันสูญเปล่าเหรอวะแบบเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นชาวเมถุนอะไรที่เป็นเรื่องเก่าก็ไม่ต้องเอามาเล่าใหม่นะคะก็ปล่อยให้มันจมไปอย่างนั้นแหละ ปล่อยให้มันจบไป ไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาจะรู้สึกไร้ค่า เขาจะรู้สึกไม่มีค่า เขาจะรู้สึกว่าที่เขาทำมาทุกอย่างอ่ะ มันสูญเปล่าเลยเหรอ มันไม่มีดีเลยเหรอ แล้วอุตส่าห์กลับมาที่พยายามปรับปรุงตัวมองไม่เห็นเขาบ้างเหรอแบบเนี้ยนะคะ โอเคครบแล้วทั้ง3สถานะ เดี๋ยวเรากลับเข้ากันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ